แฟนมากให้ผ่านรูปเดียว เรียกว่าคลั่งรักและหวงสุดๆกันเลยล่ะค่ะ เมื่อนางเอกสาวยาญ่าอุรัสยาค่ะ เสิร์ฟภาพแซบอวดเอวบางและหุ่นแซบพร้อมกับแปะแคปชั่นแท็กตรงถึงหวานใจณเดชน์คูกิมิยะ ซึ่งให้ผ่านแค่รูปเดียวทำเอาแฟนๆค่ะแห่แซวคนหวงแฟนกันสนั่นเลยล่ะค่ะนี้ค่ะนางเอกสาวยาญ่าอุรัสยาค่ะ ขยันสาดซีนแซบแบบดีต่อใจมาให้ได้ฮือฮากันอย่างรัวๆ และตอนนี้ค่ะเธอก็อยู่ระหว่างเที่ยวทะเลกับครอบครัว งานนี้ค่ะยังทยอยเสิร์ฟภาพแซบผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้ตามกดไลค์และส่งใจกันรัวๆ อย่างล่าสุดค่ะ กับภาพชุดบิกินี่สีชมพูหวานแหวว อวดเอวบาง ว่ามีสวมกระโปรงยาวตัวบางทับอีกครั้งค่ะ และยังแปะแคปชั่น หวานแท็กตรงหาหวานใจณเดชน์คูกิมิยะว่า ส่งไปให้เลือกตั้งหลายรูป ส่งกลับมาแค่รูปเดียว เมื่อแท็กตรงหาหวานใจขนาดนั้นค่ะ หวานใจอย่างหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะค่ะ ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า อย่าบอกจีทำเอาแฟนๆค่ะแห่แซวคนหวงแฟน อย่างหนุ่มณเดชน์กันเยอะเลยล่ะค่ะ เสียงฮาและรอยยิ้มให้กับแฟนๆที่ติดตามคู่นี้กันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะณเดชน์ญาญ่า